ถ่ายลงไปเรื่อยๆนะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ตอนนี้เรามาออกโรงทานสวัสดีครับโอ้โหรูปหล่อ วันนี้โรงทานงานอะไรครับ
กฐิน
วัดอะไร
วัดบ้านบัวครับ
วันบัววันนี้เอาอะไรมา
กล้วยทอดมาทำบุญครับ
ทำบุญเลย เอานาคุณเฮ้ยลูกเต่าใหญ่กันหมดเลยเนาะ แต่ข่าวเป็นอร่อยที่สุดในย่านนี้แล้ววะนี่
โอ้ไม่หรอกครับไม่อร่อยที่สุดครับ
<laughs> ไม่อร่อยที่สุด
ไม่อร่อยพอกินได้ครับผมไม่อร่อยที่สุดหรอก
โอเคได้นะโอเคครับ โอเคครับวันนี้ขอให้บุญกุศล
พอทานได้
สูงๆเด้อให้ลูกเต้าเรียนงานได้การทำนะครับ อ๋อมีคนมาซื้อมาหา ครับ ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชม สวัสดีครับตอนนี้เรามาทำอะไรบ้างนะวันนี้
วันนี้ไปทำไอ้นี่ครับ
<laughs>
สูบน้ำหลังพิทักษ์ครับเลยพานักเรียนก็อาจารย์ก่อมมากินข้าว
อ๋อมากินข้าวโอเคครับ
เที่ยง
อ้าวครับวันนี้มาช่วยเหลืออะไรทางวัดบ้าง
วันนี้ไป
มารับ
ขนก่อกระสอบทรายกั้นน้ำช่วยเทศบาลหลังโรงเรียน
อ๋อโอเคครับ
พานักเรียนมา
แวะมาหาอะไรกินนะโอเคครับขอบคุณครับ วันนี้เทศบาลโนนสูงมีอะไรอร่อยสาร วันนี้ออกงานเอาอะไรมาเลี้ยงพี่น้องบ้านเอง จากไข่หมูหมดแล้วโอ้ย กูว่าจะกินของเรา โอเคครับยินดีครับขอบคุณมากๆนะครับ โอ้ อร่อยไหมครับอันนี้เขาเรียกอะไร
เขาเรียกข้าวไข่เจียว
ข้าวไข่เจียวโอเคไหนไข่เจียวไม่มีไข่เจียวเลยอ๋อไข่เจียวเลย
ไข่กำลังจะสุก
เอาเดี๋ยวสวัสดีครับ วันนี้ไงมันเองเอาอะไรมาเลี้ยง นี่ของเทศบาลเองเนาะนะครับ มีไข่เจียวโอ้
ไข่เจียวมีไข่ทอด
มีไข่ทอดโอเคครับอร่อยอร่อยสวัสดีครับคนสวยเจอลูกศิษย์ตรงหาครับนายโอ้น่าอร่อยเนาะอันนี้เนาะเจ้านี่น่าอร่อย อ้าวอันครับ สวัสดีครับพอ วันนี้กินอะไรเนี่ย
โอ้นี่ไปฝากเขา
ไม่ฝากเขาโอเคครับ แม่ใหญ่หนูเอาอะไรมาเลี้ยงพี่น้องบ้านเอง
นี่อย่างหลายอย่างเลย
อย่างไรอย่างเองอันนี้อะไรครับเราช่อง บัวลอยครับเดี๋ยวก่อน <laughs> วางกันวางจากมือกันนะ อ๋ออันนี้ขนมอะไรเนาะ ขนมแคะหรือขนมครก ขนมครกต้องมาแคะเนาะ ใส่อะไรนะครับเนี่ยหรือบ้านของบ้านนอกบ้านเอง หรือแบบประยุกต์ใส่ อ๋ออันนี้บ้านนอกธรรมดานะแบบนี้อร่อย นี่พื้นๆแบบนี้นานๆที่คอยเห็นนี่มีแต่ประยุกต์ใส่จิปาถะใส่ไงหอมง่ายๆนึกถึงสมัยตอนเด็กน้อยครับ สวัสดีครับยายวันนี้เอาอะไรมาเลี้ยงพี่น้องบ้านเองครับ ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับไก่เฮ็ดหมูแดงโอเคครับอร่อยไหม อร่อยจะชิมสักจาม สักสามชาม
ชามก็ได้
โอเคครับโอเคครับ ตอนนี้พี่น้องเราก็มาแวะเยี่ยมเยียน กินโรงทานนะครับของนางจิรานาประจักษ์และคณะนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับโอเคครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคนมาเอง สวัสดีครับ
น้ำท่วมโรงเรียนนี่
<laughs> ท่วมแล้ว <laughs> ท่วมรอบ
น้ำท่วมโรงเรียนเลยต้องออกมาระเบิดอยู่วัด
ๆครับต้องหากิน มาเลี้ยงอะไรครับปวี เลี้ยงอะไรวะนี่เลี้ยงอะไรพี่น้องเองอะไรน่ะ
ขนมกระป๋อง
เขาเรียกขนมอะไรนะ
ขนมกระป๋อง
กระป๋องอ๋อขนมกระป๋องอร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหมไม่หวาดเอาครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้คนแบบ คือตอนนี้มันไม่พอขายเอ้ยไม่พอกินเนาะต้องใช้
พอแต่ว่ามันไม่ออกไม่ทัน
ทีละ เนาะต้องมาทอดตั้งตี 5นะ
ตรงนี้สี่ครั้งแล้วนี่
โอเคครับโอ เคครับขอบคุณหลายๆขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
ไม่เอาเอาไว้อย่างเดียว
ร่ำก็ไม่เอานะเอารวยอย่างเดียวแกโอ้ยเว้ย อันนี้ก็มาดูโรงทานฝั่งนี้กันนะครับ โรงทานฝั่งนี้ก็กล้วยทอดครับโอ้ อะไรนะไก่ทอดไก่ทอดขอโทษทีมองไม่เห็น โอ้ ไก่ทอดฝั่งนู้นครับ ไม่ทันเลยเนาะเจ้าไหนก็ไม่ทันแสดงว่าอร่อยทุกเจ้าแล้วนี่ฮะ อันนี้จากไหนเนาะป้า
อันนี้จากบ้านเพิ่มค่ะ
บ้านเพิ่มเนาะชื่ออะไรครับเจ้าของ
อำพร
เจ้าอำพรขอให้ร่ำให้รวยด้วยครับคนกินก็ให้ลอยสวยเหมือนกันนะครับครับ
คนขายก็ให้หล่อๆนะคะ
ครับโอ้นี่ใส่ใบมะกรูดด้วยเนาะ
ปรุงเครื่องเรียบร้อย
น่าอร่อยนะครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เอ้าหมดแล้วล่ะอันนี้อะไรขนมจีนเนี่ยน้ำยาเหลืออยู่2 3 3ถ้วย โอ้อร่อยครับ กินอย่างอร่อยอร่อยโอ้ขอ สงสัยหมดไวเลยเนี่ยโอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับตอนนี้ขายอะไรเนาะแจกอะไรมาแจก อะไรนะ
ยำมาม่าอร่อยมาก
ไหนมาม่าผมอยากจะชิมสักเห็น <laughs> หมดโอ้
รอค่ะรอ
เนี่ย รอรถสามนะจากไหนครับจากไหนครับ
น้องสูงปหนึ่งค่ะปหนึ่ง
จะสมบูรณ์เองเนาะโอเคครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ครับเดี๋ยวไปแวะชิมส้มตำครับครับ
อันนี้ผู้สนับสนุนหลักค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ท่านอมรรัตน์ปานเจริญศักดิ์ค่ะ
ลองโตโอเคครับท่านละครับ
ธีรยุทธ์
ครับ
ธีรยุทธ์มาเซ็งน้อยค่ะเซ็งน้อย
ครับครับขอให้ร่ำให้รวยเด้อครับขอให้ได้ทุกสมัยเด้อ <laughs> อ้าวว่าจะมาชิมมดได้น้ำจิ้มน่าอร่อยนะผมว่านี่ครับเราไปดูกันต่อไปครับ <laughs> อันนี้ก็มาเยี่ยมมาชมดู อันนี้เอาอะไรมาให้พี่น้องเองกินเนาะอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรเนี่ย โตเกียว แล้วก็ดูหน้าตาโอ้ยคนเขาคิ้วยาวเหยียดเลยนะครับเนี่ย
โอ้ยยังถึงตอนเช้านู่นน่ะ
โอ้ยยังยาว เนี่ย
ตอนเช้าหมอเขาแถวอีแม่ค้าอี
ขอให้เราไม่รวยเด้อ
สาธุ
สาธุทั้งคนกินทั้งคนขายทั้งคนแจกโอเคครับ
จ้า
โอเคอันนี้อะไรเอ่ยขอชะโงกดูโตเกียวเนี่ย โตเกียวเหมือนกันเนาะ ตรงไหนพี่น้องสองอันแล้วนี่คุณสุนีจอแดนโอเคครับโอ้ทำไม่เงยไม่มีแตะกลมอย่างเดียวไม่พันไม่ทันมือโอเคครับ ขอให้ร่ำรวยเด้อครับครับบุญกุศล สวัสดีครับอันนี้แม่อะไรเนาะ
แม่ไก่ยกล้อค่ะ
แม่ไก่ยก
แม่ไก่ยกอายุค่ะ
ไก่ต้องยกล้อเลย เอาอะไรมาแจกพี่น้องเองกิน
ส้มตำค่ะ
ตำสมเนาะตำได้ทุกอย่างหรือลาวอย่างเดียว
อย่าง
ทางลาวทางไทยโอ้
ค่ะ
โอเคครับอันนี้
น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ
โอเคครับใครยังไม่ได้มากินมาแบบนี้เจ้าอื่นหมดเกือบทุกอย่างละอันนี้ก็
จ้ะ มาที่หลังเขา
ใช่มาทางโอเคครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อตำสมครับเชิญครับขอแถวก็แถวเลยครับมาเลยครับ ครับสวัสดีครับเจอคนสวยอีกแล้วโอเคครับ อันนี้พัดมี โอ้ พัดมีก็ออกไม่ทันนะครับพัดมีจากไหนเนาะเนี่ยพัดมี
เปิดได้8 ปีแล้วครับ
มาเข่าคิวครับจากไหนครับจากไหนครับเนี่ย จากไหนนะ
จากแถวนี้แหละค่ะ
โอ้เจอคนสวยกัน <laughs> ขอให้ร่ำรวยเด้อครับเอาของไปแจกพี่น้องบ้านเองกินนะครับครับสวัสดีครับ <laughs> ทั้งร่ำทั้งรวยเด้อครับ
โอ้ไม่เอาดอกนะ
<laughs> ได้ร่ำได้รวยยัง
เอาแต่รวย
ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวหาได้ก่อนไหนไปสอบเมื่อกี้ได้ที่เท่าไหร่
ครับได้ผอ.ครับชัยภูมิครับ <laughs> แต่ยังไม่ไปแล้วครับมันคิวยาวโพด <laughs> ได้ครับ ขึ้นบัญชี มัธยมครับ
มัธยมของครูน้อยได้ศรีธนี
ครับครับ <laughs> ผมไม่เอาครับ ลองไม่เอาแต่ขึ้นบัญชีไว้ครับอย่าเพิ่งพูดถึงเลยมัน <laughs> ครับครับผมครับ ครับ <laughs> อันนี้ก็อันนี้เขามาแจกนะนี่หรือว่ามาทำบุญนะนี่ <laughs> ได้แล้วเรา
ลอตเตอรี่ลงทานของจริงครับ
อันนี้ของจริงครับ
ลอตเตอรี่ลงทานครับ
ครับ ใครอยากร่ำรวยทำบุญแล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่ด้วยครับอาจจะถูกนะครับสาธุนะครับครับ
หนูโชคดีหนูได้นี่สองใบ
อะไรเลขอะไรเลขอะไรเด็ด เลขอะไรนะ
ยันเหล็กก็ยัน
ฟ้าเด็ดทุกเลข
เด็ดทุกเลขเนี่ย
เด็ดทุกเลขถ้าถูกรางวัล1 ถึง 5หนูมาหมดแล้ว
มีอะไรมาโชว์ไหน ของกันไหนหลวงพ่อ เลข ครับขอบคุณครับ มาดูไอติมนะครับไอติมไม่ยายแจกไอติมนี่ ไอติมจากไหนเนาะเนี่ย
ที่ป่านบัว
บ้านบัวโอเคครับ อร่อยไหมครับไอติม
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยในดูอ้าวมันจะหมดแล้วเนี่ยนี่
อร่อยหมดเลยของลงทาน โอ้ยหมดเลยมันขายดีเนาะ
ดูอะเอามาจากปั่นจากอะไรเนี่ย
เอามาหน่อยโพด
เนาะโอ้คน
เอาสามอันก็หมดห้าอันก็หมด
ก็เขาคิวยาวเนาะคนก็หมดแล้วล่ะครับ นี่เขากินกันแล้วมั้งนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยว ไปดูในนานาสาระอำเภอโนนสูงเด้อเคยเห็นไหม <laughs> ถ่ายรูป <laughs> เอาจะเลียให้ดูเอาเลียจ้ะ <laughs> โอเคครับ ครับคนรูปหล่อใจดีอย่างนี้แหละ อ่ะนาคุณเฮ้ยใครเฮ้ยนี่ เอาเนี่ยนาคุณเฮ้ย <laughs> ครับ ครับไปดูนานาสาระอำเภอโนนสูงนะครับครับโอเคครับไอผมจริงๆอ่ะ ครับเนี่ยครับอร่อยเนาะ ขอชิมขอชิม <laughs> ครับตอนนี้ก็มาทำบุญทำกุศลแจกจ่ายให้พี่น้องบ้านเองนะครับ ขอบคุณเด้อนะครับ อันนี้ก็มาดูไก่ครับโอ้นี่ไก่ก็คิวยาวเหยียดเลยครับ ครับ อันนี้ปีกไก่นี่ครับเนี่ย ปีกไก่ เห็นมันดูเล็กๆหอมใบมะกรูดใส่มะกรูดเนี่ย หอมหอมมะกรูดครับ
นี่ครูตรง
ครูตรง <laughs> ดูจักครูตรงนะ <laughs> สวัสดีครับ
มาจากน้องปลาจากน้องปลา
<laughs> ชื่ออะไรครับยาย บ้านอยู่ไหนเนาะ
อยู่น้องวาวกับน้องปลา
น้องหวา
จ้าอาจารย์
ครับ
พระครูอาจารย์หน่อยพิจารณา
ครับ
ของครูตรง
ครับ
จ้า
ครับ <laughs> ครับขอให้เราไม่รวยทุกคนนะครับสวัสดีครับอันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเองมาทำบุญ ลงทาน นะครับ